Around the World ขอนำเสนอทุเรียนฮาลาบาลา ฮาลาบาลาเป็นป่าที่อยู่ในเทือกเขาบูโด เทือกเขาที่ครอบคลุม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เราคัดสรรเฉพาะทุเรียนเกรด เอ มานำเสนอ ส่งตรงจากนราธิวาสถึงบ้านคุณ กิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย สนใจสั่งซื้อที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องในจังหวัดชายแดนใต้กันนะครับ
ใกล้จะถึงการท่องเที่ยวในฤดูหนาวกันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ Top of the World จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกลุ่มประเทศเป้าหมาย ในการล่าแสงเหนือ Murmansk เมืองเล็กๆของประเทศรัสเซีย Tromso เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่อาร์กติกของนอร์เวย์ ชมความงามของโรงแรมน้ำแข็งที่สวีเดน และไอซ์แลนด์ ประเทศที่ทำให้คุณได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มตา ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Top of the World ในเวลาใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรามาพบกับคุณผู้ชมสัปดาห์ละ สอง วันนะครับ เผลอแป๊บเดียวเราเข้าสู่เดือนกันยายนนะครับ ซึ่งก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาว แล้วก็ทุเรียนยังคงอยู่กับเราเนี่ยเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้รับทุเรียนจาก Around the World ตอนนี้เรามีทุเรียนฮาลาบาลายังมีขายอยู่นะครับเดือนสุดท้ายโอกาสสุดท้ายที่คุณผู้ชมจะได้รับประทานทุเรียนฮาลาบาลาครับ ผมอยู่กับคุณทะเกิงหอมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ทะเกิงครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ โหเผลอแป๊บเดียวนะพี่ทะเกิงนะเราผ่าน เรียกได้ว่านี่จะเป็นหนาวที่สองของของโควิด
หนาวในฝรั่งนะ
เพราะว่า หนาวใช่หนาวในฝรั่งเมืองไทยนี่มันก็ร้อนทั้งปีทั้งชาติแหละแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าเราไปเที่ยวโควิดกันเนี่ยจนเออไม่ใช่เที่ยวโควิดเราไปเที่ยวต่างประเทศกัน
ครับ
จนกระทั่งโควิดมันเริ่มระบาดก็ประมาณ
มีนา
ต้นปีแล้วก็มีนาเราก็จบทริปทั้งหมดก็ไม่สามารถไปเที่ยวไหนได้นะครับ
ครับ
ก็เป็นว่าเอ่อปีนี้เราก็เลยต้องอยู่ในเมืองไทยกันมาโดยตลอดถูกกักอยู่
ครับ
แล้วกันยายนเราก็เพิ่งจะเริ่ม คลายล็อกบางส่วนแต่ก็ยังไปเที่ยวไหนไม่ได้นะครับ กันยายนเขาเริ่มคลายล็อกแล้วแล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายของทุเรียน
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ทุเรียนนี่ก็คือเดือนสุดท้ายของทุเรียนทั้งประเทศแล้วนะเพราะมันขยับลงใต้ไปเรื่อยๆตอนนี้เป็นทุเรียนฮาลาบาลานะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้สั่งนะครับโทรมาสั่งซื้อกันได้ทุเรียนฮาลาบาลาเป็นเวลาช่วงสุดท้ายแล้วครับที่จะได้รับประทานทุเรียนฮาลาบาลาครับ
ตอนนี้เราขายฮาลาบาลาอยู่ แล้วก็มีส้มโอทับทิมสยามกับ
อ่า
มังกรทองนะฮะเพื่อที่จะต้อนรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ในเดือนนี้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็คุณวิทยนเดือนนี้มีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ก็คือในวันที่เจ็ดกันยายน ที่จะถึงนี้นะฮะเจ็ดกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย เป็นโอกาสครบรอบสี่สิบปี ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์เสด็จเจาะบากง ที่ไปนั่งอยู่บนสะพานไม้เจาะบากง
อ๋อที่
ที่นราธิวาส
นราสุไหงโกลก
สุไหงโกลกนะฮะ
ครับเป็นภาพที่เราคุ้นชินมาก
คุ้นชินมาก
ที่พระองค์ท่านเนี่ยนั่งอยู่กับ
นั่งพิง
รถ
รถจี๊ป
ใช่ครับ
คุยกับ ชาวบ้านนะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมาขอ
ใช่ครับ
แหล่งน้ำและพระองค์ก็เลยจัดการให้แล้วบอกว่า
ครับ ครับ
หมู่บ้านเนี่ยไม่มีอยู่ในแผนที่
ครับ
ก็เลยนั่งคุยกันนะฮะ
แล้วพระองค์ท่านก็ทรงงานบนแผนที่ตรงนั้นเลย
ใช่ แล้วก็วันที่เจ็ดกันยายนที่ถึงนี้ก็คือกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ จะครบรอบสี่สิบปีของเหตุการณ์ครั้งนั้น
อ๋อ ครับ
ซึ่งผมหวังว่า เมื่อเราได้มีโอกาสจัดไปทัวร์สุไหงโกลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราน่าจะได้ไปสะพานแห่งนี้สักครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับคือหลายคนเอาภาพสะพานแห่งนี้มาโดยเฉพาะคนที่
ไม่เข้าใจ
บิด บิดเบือนความจริงเนี่ยจะเอาภาพสะพานมาว่าพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปแล้วเนี่ยทำไมสะพานก็ยังอยู่เหมือนเดิมความไหนว่านำความเจริญมาให้
แต่พื้นที่
จะบอกว่า
เจริญหมดแล้ว
สะพานที่พระองค์ท่านประทับอะจริงๆแล้วทุกวันเนี่ยเจริญพัฒนาสร้างเป็นสะพานคอนกรีตแล้วแต่ชาวบ้านเนี่ย
แต่ว่า ฮะ
สร้างอีกสะพานหนึ่งขึ้นมา
เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่าน
เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านเพื่อเป็นจุดเช็คอินเป็นจุดถ่ายรูปนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทุกยุคทุกสมัยนะในหลวงเนี่ยเป็น อย่างที่ตามเพลงสรรเสริญพระบารมีเลยว่าท่านไปที่ไหนเนี่ยที่นั่นก็ร่มเย็น
<laughs> แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยทันสมัยมากนะ
ครับ
อย่าไปบอกว่าชาวบ้านคือคนแก่คนเฒ่านะ
ครับ
ชาวบ้านที่ทันสมัยคือว่าเขารู้ว่านี่ก็คือ สิ่งที่คนไทยรัก
ใช่ครับ
เขาก็สร้างขึ้นมา
ครับ
ถ้ามองในแง่ของคนรุ่นใหม่ ก็คือ รู้ว่า ผู้คนชอบอะไรก็ทำสิ่งนั้น
ครับ
คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยอย่าไปมองว่าเขาเป็นคนรุ่นเก่า
อ่า
นะฮะวิธีคิดแต่มันไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่ามันต่างยุคต่างสมัย
ครับ ใช่
นะ
คือแน่นอนว่าต่างยุคต่างสมัยเทคโนโลยีต่างอะไรต่ออะไรก็ต่าง แต่ว่าความจำเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย
เหมือนกัน
มันเหมือนกันอ่ะทีนี้เรากลับมาเรื่องเที่ยวเราดีกว่าพี่ตะเกิง
ครับ
พอเข้าฤดูหนาวเนี่ยนะในฐานะคนทำบริษัททัวร์อย่าง ผมเนี่ยก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าจะ โปรโมทไปเที่ยวที่ไหนดีนะเพราะว่าช่วงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าต้องวางแผนระยะไกลๆในการที่ไปเที่ยวฤดูหนาวเพราะตอนกันยาตุลาไอ้ที่อยากจะไปเที่ยวที่สุดจริงๆคือใบไม้เปลี่ยนสี
อืม ซึ่งเราก็ถ้าปกติเราขายทัวร์กันแต่เดือนที่แล้วแล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าจะมานั่งคิดวันนี้เพื่อจะขายทัวร์เนี่ยมันต้องคิดไปถึงฤดูหนาวแล้วว่าเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาหนาวอย่างเงี้ยจะไปเที่ยวที่ไหนเพราะว่าคนต่างชาติที่เขาหนาวเขาก็จะหนีหนาวมาพึ่งร้อน
<laughs> ครับ
มาภูเก็ตส่วนของเราเนี่ยก็จะหนีร้อนไปพึ่งเย็น
คุณเลือกที่ไหน
ของผมเนี่ย ไม่ใช่ผมเลือกให้ดีกว่าในฐานะคนทำทัวร์ผมคิดว่าอะไรขายได้
อืม <laughs> อะไรที่คนชอบ
ผมก็จะขายอันนั้น เหมือนที่แบบรู้ว่าคนไทยชอบทานทุเรียนก็จะขายทุเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
สิ่งที่คนอยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยแล้วมันจะเห็นได้เฉพาะในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเนี่ยผมคิดว่า ทุกปีอ่ะพอถึงฤดูหนาวผมก็ต้องจัดทริปไปดูแสงเหนือ
อืม อ่า แสงเหนือ
แล้ว ไปดูแสงเหนือต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่ Around the World จัดทริปดูแสงเหนือมาเนี่ยพี่ทะเกิง
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนเนี่ยมากับดวงก็คือว่า เราจัดทริปดูแสงเหนือมาไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด สิบสอง ทริปแล้วนะพี่ทะเกิง
เต็มหมดเลย
นอกจากมันเต็มหมดเลยแล้วเนี่ย
<laughs>
ยังไม่เคยมีทริปไหนที่ไม่เห็นแสงเหนือเลย
ผิดหวัง เห็นแสงเหนือทุกครั้ง
คือบางคนเนี่ยเขาไปล่าแสงเหนือกัน สามสี่ ครั้งเขาไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เห็นแต่ว่า Around the World ต้องบอกจริงๆว่าเราเนี่ยมากับโชค
ครับ
นะครับไม่ได้มากับทุเรียนอย่างเดียวนะครับก็คือไปทุกครั้งเนี่ยเห็นแสงเหนือเลยผมเนี่ยไปเห็นแสงเหนือครั้งแรกในชีวิตนะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะทำบริษัททัวร์กับพี่ทะเกิงเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นแสงเหนือนี่ยอมรับเลยว่าไม่เห็นแสงเหนือเพราะทำบริษัททัวร์ ครั้งแรกในชีวิตนี่ก็ที่ใกล้ๆเลยนะครับก็คือไปเที่ยวที่เมืองมูรามัง
นึกว่าพัทยา
ไม่ใช่พัทยาไม่แสงเหนือพัทยานั่นแสงเรือประมงแล้วพี่เวลาเห็นอย่างนั้นเแต่ลองมองภาพแสงเรือประมงพี่เกิดจินตนาการดิตอนกลางคืนอยู่ริมทะเลผมเป็นคนชอบทะเล
<laughs>
แสงเรือประมงของเราสีเขียวๆเนี่ย
แสงเหนือ
ถ่ายรูปออกมาให้เหมือนแสงเหนือได้เลยคุณผู้ชมลองดูในรูปที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับมันเหมือนแสงเหนือจริงๆแต่ว่า
ครับ เมอร์มัง
ที่แรกที่ผมไปนี่คือเมืองเมอร์มังซึ่ง มันอยู่ใกล้มากและจริงๆเราจะต้องบอกว่าเป็นทริปดูแสงเหนือที่ง่ายที่สุดในการจัดเพราะหนึ่งก็คือมันใกล้
จริงๆอะไม่ง่ายนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมอร์มังเนี่ยมันเป็นเมืองจุดยุทธศาสตร์ของรัสเซียเขานะ
ฮะ ใช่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 มันเป็นที่ที่มีเรือพลังนิวเคลียร์จอดอยู่ด้วยที่นั่นน่ะเพราะมันเป็น
เออไม่ง่ายนะไปเมอร์มังเนี่ย
มันเป็นจุดยุทธศาสตร์เนื่องจากว่ามันตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่
<laughs> ทะเลเหนือ
คือทะเลเหนือแหละแล้วมันก็เป็นจุดที่สามารถที่มีปัญหาทางยุทธศาสตร์กับทางพวกกลุ่มประเทศนาโต้ได้มันไปใกล้เมืองวังเนี่ยมันใกล้สแกนดิเนเวียมากเลยนะครับตรงจุดนั้นเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่เหนือเส้นเขาเรียกว่าเส้นอาร์กติกคือว่าจุดที่จะชมแสงเหนือได้เนี่ยมันจะต้องขึ้นไปทางขั้วโลกเหนือ
ครับ ครับ
ไปให้พ้นเส้นที่เขาเรียกว่า เส้นอาร์กติกคือถ้าไปเหนือเส้นอาร์กติกแล้วตรงนั้นก็คือโซนบริเวณถ้ามองโลกลูกโลกเป็นเหมือนส้มผลส้มเนี่ยนะผลทุเรียนมันไม่กลมพอเป็นลูกโลกมองเป็นผลส้มเนี่ยมันก็คือบริเวณจุกของส้ม
อืม
ตรงนั้นเนี่ยเพิ่มเมืองมูรมังเสน่ห์ของมันก็คือว่ามันเป็นเมืองที่เมืองเล็กๆที่ไม่ใหญ่แต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เป็นเมืองที่มีอนุสรณ์เลนินมีอนุสรณ์ที่มีเรือแบบที่ใช้พลังขับเคลื่อนด้วยพลังนิวเคลียร์ลำแรกๆของรัสเซียนะครับที่นั่นจอดอยู่ที่นั่นเป็นเมืองที่มีเป็นเมืองหมู่บ้านชาวประมงแล้วการเดินทางไปเที่ยวรัสเซียเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องผ่านเมืองที่ยิ่งใหญ่อย่างมอสโกไปก่อน
อืมอืมอืม อืม และเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
พอเราต้องบินไปลงที่ที่มอสโกเพื่อต่อเครื่องไปแล้วบางครั้งเราจัดทัวร์เนี่ยเราก็จะควบ
ครับ อืม
ก็คือไปที่เอ่อมอสโกแล้วไปเที่ยวเมอร์มังเมอร์มังต่อมาเที่ยวเซนต์ปีเตอร์เบิร์กกลับมามอสโกอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ครับซึ่งปกติทัวร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะแบ่งเส้นทางนี้เป็นสองทริป
ใช่
นะคือมอสโกกับเมอร์มังหรือว่ามอสโกกับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแต่ของเราเนี่ยรวบกันเป็นทริปเดียว
ครับ เรา เรามักจะรวบกันอย่างนั้นเพราะไปทั้งทีเนี่ยมันก็เอาให้ครบนะครับเราทัวร์เราเนี่ยก็เป็นทัวร์ที่ไม่ได้ราคาถูกไงเราก็ต้องเอา
ได้เที่ยวสบายใจ
combine ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับเราไปที่เมอร์มังเนี่ยก็คือที่นู่นเนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าเป็นจุดที่มันใกล้สแกนดิเนเวียมันอยู่ที่นั่นแต่ว่าการเดินทางจากกรุงเทพไปเนี่ยมันบินไปแค่มอสโกซึ่งไม่ไกลนักนอกจากมอสโกพักมอสโกหนึ่งคืนซึ่งเวลาเราไปมอสโกเนี่ยเราก็มักไปพักโรงแรมที่เอ่อชื่อว่าเรดิสันบลูที่มอสโกซึ่งเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมสไตล์เลนินที่สวยที่สุดหนึ่งในหนึ่งในสี่ของโลกนะครับที่นั่นซึ่งสวยมากเรามักจะไปพักที่โรงแรมนั้นแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็บินไปเที่ยวที่มูร์มังแต่ที่มูร์มังเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายคนไปแล้วก็ผิดหวังเพราะว่ามันไม่ได้หาแสงเหนือง่ายเหมือนกับในประเทศแถบสแกนดิเนเวียหรือทางนอร์เวย์ทางไอซ์แลนด์เพราะว่า
ครับ ครับ อือฮึ อืมอืมอืม
<coughs> เนื่องจากมันอยู่ในเมืองซึ่งมันมีแสงค่อนข้างสว่างเป็นเมืองค่อนข้างไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ
ครับ
มันต้องนั่งรถออกไปตามล่าหาแสงเหนือเพราะฉะนั้นทุกคืนก็จะมีกิจกรรมที่เราทำกันที่นั่นก็คือกิจกรรมตามล่าหาแสงเหนือแต่ว่าเราเรือเราก็โชคดีจัดไปมูรมังน่าจะประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วมั้งครับ
ฮะ
ก็ยังไม่เคยมีครั้งไหนที่ผิดหวังไม่เจอแสงเหนือนะครับก็เป็น
ครับ
หนึ่งหนึ่งในสถานที่หนึ่งละที่ผมคิดว่าจะต้องจัดถ้าถึงฤดูหนาว
แล้วมันก็จะราคาประหยัดกว่าการไปสแกนดิเนเวีย
โอ้มันประหยัดกว่าเยอะครับราคามันก็ประมาณตกประมาณครึ่งหนึ่งของไปดูแสงเหนือที่ยุโรปนะครับแล้วก็อาหารการกินเราก็เตรียมไปเพราะว่าอาหารรัสเซียเนี่ยมักจะไม่ค่อยถูกปากเหมือนอาหารฝรั่งทั่วๆไป
ครับ <laughs>
คนไทยก็อาจจะไม่ค่อยชอบอันนี้เป็นที่แรกนะครับแล้ว
ครับ
ผมก็ยังภาวนานะยังหวังนะพี่ตะเกิงว่าถ้าเราสามารถจะฉีดวัคซีนได้ครบแล้วทั่วโลกเริ่มที่จะ ชินกับการใช้ชีวิตอยู่คู่กับโควิดได้เนี่ย ปลายปีนี้เผื่อเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ผมก็จะจัดไปดูแสงเหนือด้วยกันช่วงต้นปีหน้า
Murmansk เนี่ยนะเป็นเมืองประมงที่คุณวิทยนพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ปลาที่เขาเนี่ยนะฮะจับได้มากที่สุดชนิดหนึ่งเนี่ยก็คือปลาคอส
อ่า
ไปเที่ยวเนี่ย ต้องหาทางกินปลาคอสให้ได้เพราะถือว่าเป็นปลาที่
อ่ะครับ
อร่อยมากแล้วก็เป็นอาหารของโลกด้วย
ใช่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 แต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าเราไปทานความสดของมันนะครับแต่ว่าวิธีการปรุงของคนรัสเซียอาจจะไม่ถูกคนไทยเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องเอา น้ำจิ้มซีฟู้ดของไทยไปด้วย
<laughs>
ทุกทริปอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกเลยเนื่องจากว่าที่ดูแสงเหนือเนี่ยมันมีหลายที่นะครับผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวช่วงหน้าพี่จะเกิง
ครับ
เราจะกลับมาแล้วผมจะพาคุณผู้ชมข้าม ไปยุโรปเลยว่าไปดูว่าที่นู่นเนี่ย มีจุดดูแสงเหนือที่ไหนบ้าง
คุณไปมาแล้วทั้งสแกนดิเนเวียทั้งกรีนแลนด์ทั้งไอซ์แลนด์นะไปดูเทียบซิว่านอร์เวย์สวีเดน
ทั้งนอร์เวย์สวีเดนดูแสงเหนือเต็มไปหมดเลย
ดูซิว่า แสงเหนือที่ไหนเนี่ยนะฮะน่าไปชมนะเดี๋ยวให้คุณวิทยารีวิวให้ฟัง
ครับ ครับ เหตุที่ผมบอกผมชอบไอซ์แลนด์มากกว่านอร์เวย์เนี่ยเพราะว่าไอซ์แลนด์มันเป็นเมืองที่ทั้งประเทศเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นอาร์กติก
มันไปอยู่ในแสงเหนือหมดแล้วทั้งประเทศ
แล้วทั้งเมืองทั้งประเทศเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆหมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ย
<laughs>
แสงมันไม่เยอะพอที่จะที่จะลบแสงเหนือได้แม้แต่อยู่กลางเมืองหลวงที่ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยก็สามารถเห็นแสงเหนือได้
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้จึงจำเป็นจะต้องหารายได้โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ราคาถุงละ เก้าสิบ บาทและยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
คือพี่เกิงถ้าเกิดพูดถึงดูแสงเหนือที่ยุโรปเนี่ยนะ
ครับ
มันมีหลายที่มากเลยที่เราดูจัดแล้วคิดจะจัดอีกเนี่ยนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นไปดูที่นอร์เวย์ที่สวีเดนที่ไอซ์แลนด์ที่กรีนแลนด์หรือแม้แต่ที่ Svalbard นะครับแต่ว่า คนทั้งโลกเนี่ย จะตั้งชื่อว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือ
ที่ไหน
คือทรุมเซอร์
Tromso ในนอร์เวย์
ทรุมเซอร์ในนอร์เวย์เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเมืองหลวงของการดูแสงเหนือเลยซึ่ง มันก็จริงในมุมหนึ่งสำหรับผมนะแต่ว่าไม่ใช่เมืองที่ผมชอบที่สุดในการดูแสงเหนือนะเพราะว่าที่ทรุมเซอร์เนี่ยตอนที่ผมไปผมประทับใจเพราะว่า มันเห็นแสงเหนือแบบ ตระการตามันเห็นแบบวุบวับวุบวับวุบวับตระการตา
อืมอืม
แล้วก็ เห็นอยู่นานมาก เห็นจนเบื่อ
ครับ
นะครับ แต่ว่า คือเขาบอกว่าเมืองเนี่ยเป็นเมืองหลวงเลยไปดูแสงเหนือที่ทั้งโลกเนี่ย
อืมอืมอืม
Tromso คือเมืองหลวง ถัดมาที่คนไทยชอบไปเที่ยว เมืองถัดไปแต่ก็ยังไม่ใช่เมืองที่ผมชอบที่สุดอีกนะ ก็คือโลโฟเทน
Lofoten เนี่ยสวยมากเลยใช่ไหม
คือตัวเมืองมันสวยมาก เพราะมันเป็นหมู่บ้านชาวประมงแล้วมันก็จะมีอาคารเป็นสีสันสลับสวยงาม
อืม
ยิ่งเราไปในฤดูหนาวเนี่ย
ตามสไตล์พวกสแกนดิเนเวีย
ใช่สีของอาคารกับสีขาวของหิมะเนี่ยมันตัดกันสวยมากนะครับ แล้วก็ มันเป็นหมู่บ้านชาวประมง อันนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงแท้ๆเล็กๆ มีโรงแรม ที่ ระดับเราเรือไปพักได้เนี่ยอยู่สองโรงแรมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเพราะเป็นโรงแรมที่จองค่อนข้างยาก แล้วเราไปเที่ยวก็ต้องพักโรงแรมที่ดีที่สุดอยู่แล้วคุ้มค่าสมราคาของเรานะครับ เมืองโลโฟเทนเนี่ยเป็นที่ที่ยอดฮิตอีกที่หนึ่งสำหรับทัวร์คนไทยที่ชอบจัดไปที่นู่น แต่ว่าถ้าตัวผมเองถามตัวผมเนี่ย ที่ที่ผมไปแล้วผมประทับใจที่สุดเนี่ย คือไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์
ตอนจัดทัวร์ของ Around the World เนี่ยคอนเซปต์เราคือเที่ยวรอบเกาะไอซ์แลนด์ เราได้มีโอกาสไปในเมืองเล็กๆ นอกจากเมืองหลวงของไอซ์แลนด์เนี่ยนะคือเขาไอซ์แลนด์จริงๆเนี่ย
คือถ้าเป็นศัพท์หนึ่งก็คือ Grand Iceland
คล้ายๆอย่างนั้นเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่า grand มันก็ไม่ grand เท่าไหร่เพราะว่า
<laughs> ไปหมดอะ
ไอซ์แลนด์มันไม่ได้ grand หรอกมันเป็นเมืองเล็กๆแต่เราไปรอบเกาะเหตุที่ผมบอกผมชอบไอซ์แลนด์มากกว่านอร์เวย์เนี่ยเพราะว่าไอซ์แลนด์มันเป็นเมืองที่ทุกเมืองมันเป็นเมืองเล็กๆๆๆๆๆๆๆหมด
แต่มันไปหมดทุกที่ อืม
มันมันไม่ใช่เป็นเมืองที่ใหญ่โตเหมือนเหมือน Tromso ไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ตระการตาเหมือนโลโฟเทนแต่ด้วยความที่มันเป็นเมืองเล็กมันก็เลยน่ารัก แล้วก็ทุกจุดในการท่องเที่ยวที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมันสามารถเห็นแสงเหนือได้หมดเลย
อ่า
เพราะทั้งประเทศเนี่ยมันอยู่เหนือเส้นอาร์กติก
มันไปอยู่ในแสงเหนือหมดแล้วทั้งประเทศ
แล้วทั้งเมืองทั้งประเทศเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กๆหมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ย
<laughs>
แสงมันไม่เยอะพอที่จะที่จะลบ แสงเหนือได้ แม้แต่อยู่กลางเมืองหลวงที่ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยก็สามารถเห็นแสงเหนือได้
อืม
นะครับแล้วตอนออกเดินทางจากกรุงเทพคือลุ้นว่าเที่ยวนี้จะมีดวงหรือเปล่าไปกระดวงหรือเปล่า แต่พอไปไอซ์แลนด์เนี่ยวันแรกที่ไปถึงปุ๊บอ้าวเห็นแล้ว วันที่สองก็เห็นวันที่สามก็เห็น
จนเบื่อ
เห็นจนเบื่อ วันที่เห็นจำได้เลยว่าวันแรกเนี่ยกำลังนั่งทานอาหารเย็นกันอยู่ตอนประมาณสักสองทุ่มนั่งอยู่ร้านอาหารนะแล้วมองออกไปดูท้องฟ้า ผมเนี่ยออกไปรีบตั้งกล้อง
เห็นด้วยตาเปล่าป่ะ
เห็นด้วยตาเปล่าครับ คือที่ไอซ์แลนด์เนี่ยเห็นแล้วก็เรียกได้ว่าเห็นกันตั้งแต่สองทุ่มแล้วเราก็ถ่ายรูปตั้งกล้อง
อ๋อ เป็นแสงสีขาวหรือแสงสีเขียว
แสงสีเขียว
สีเขียว
แสงเหนือเป็นแสงสีเขียว แล้วก็เต้นระยิบระยับเนี่ย
เพราะว่าที่เมืองมังเนี่ยมันเป็นแสงสีขาวเราต้องถ่ายรูปด้วยกล้องมันถึงจะเห็นเป็นสีเขียว
คือ ที่ Murmansk เนี่ยขึ้นกับดวง ถ้าวันที่เรา ดวง ดวงดีน้อยหน่อยเนี่ยมันก็จะเห็นแสงจางๆไงพอแสงจางๆปุ๊บเราก็ต้องตั้งกล้องชัตเตอร์ให้มัน
อืม
ความเร็วต่ำๆใช่ไหมให้มันจับภาพนานๆเก็บแสงเยอะๆมันก็เลยเห็นเป็นสีเขียวได้แต่ที่นั่นเนี่ยเนื่องจากว่าแสงเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างชัดมากที่ไอซ์แลนด์เนี่ย ภาพที่ถ่ายมาที่เห็นเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็จะเห็นมันเหมือนแบบลำแสงมันเต้นระบำอ่ะ
อืมอืมอืม
มันก็คือสวยงามมากแต่ว่าเสน่ห์ของไอซ์แลนด์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่แสงเหนือไงเพราะว่าไอซ์แลนด์คือเกาะใหม่คำว่าใหม่เนี่ยมันหมายถึงว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่ล้านปี
อืม
ทั้งประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยแทบไม่มีต้นไม้เลยทุกอย่างเลี่ยนเตียนหมดมีแต่
มีแต่หิมะกับก้อนหิน
มีแต่หิมะแล้วก็ต้นไม้เขาคือต้นมอสเล็กๆ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้รัฐบาลเขาเริ่มปลูกต้นโดยต้นไม้ก็คือต้นสนที่อยู่ทนๆเนี่ยโดยเขา target ว่าเขาจะปลูกปีละสิบล้านต้นนะครับก็จะเริ่มมีต้นไม้ให้เห็นแต่ว่ามันน้อยจุดหนึ่งเนี่ยเพราะไอซ์แลนด์มันเกิดขึ้นจากภูเขาไฟระเบิด เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นดินมันคือหิน
อืม
มันคือหินสีดำ
อืม
นะครับแล้วมันก็จะเต็มไปด้วยบ่อน้ำร้อนมันจะมีจุดหนึ่งที่เราไปที่เรียกว่าบลูลากูนคือจุดที่เราไปแช่น้ำกันก็จะเห็นรูปที่ผมกับคุณธีระเนี่ยไปแช่น้ำแร่กันซึ่งเป็นน้ำแร่สีแบบสีเหมือนน้ำนมเลยเนี่ยนะครับคนก็เต็มเลยมันคล้ายๆออนเซ็นที่ญี่ปุ่นแต่ว่ามันไม่ใช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นนะมันคือบ่อน้ำแร่ที่ไอซ์แลนด์บรรยากาศมันไม่ใช่ออนเซ็นมันมีแต่ฝรั่งเต็มไปหมดนะครับ
อ่าฮะ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีทิวทัศน์ซึ่ง มันไม่เหมือนที่ใดๆในโลก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภูเขาที่เขาบอกเป็นรูปภูเขารูปหมวกแม่มดหรือเป็นวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆมันไม่เหมือนที่อื่นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ที่ต้องไปอีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็ตามที่โควิดปล่อยให้เราออกนอกประเทศได้นะครับ นอกจากไอซ์แลนด์ที่อื่นๆแล้วเนี่ยที่ประทับใจแต่ไอซ์แลนด์ที่ผมประทับใจที่สุดรองลงมาก็คงจะเป็นกรีนแลนด์แต่กรีนแลนด์เนี่ยเนื่องจากมันไปยากไปยากกว่าไอซ์แลนด์เยอะนะครับเพราะว่ามันต้องต่อเครื่องไปค่อนข้างนานแล้วเมืองเล็กสนามบินเล็กทุกอย่างไม่สะดวกสบายเหมือนไอซ์แลนด์ก็กรีนแลนด์ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สวยงาม
ครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือที่สวีเดนมันมีจุดหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจชื่อว่าเมืองซัวแวร์ที่เมืองซัวแวร์เนี่ย
อืม
มันมี ice hotel แห่งแรกของโลก
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือคนเนี่ยนึกถึง ice hotel ก็มักจะนึกถึง
เป็นอิกลู
ประเทศอื่นๆเออแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครรู้ว่า ice hotel แห่งแรกของโลกจริงๆอ่ะอยู่ที่เมืองซัวแวร์ ที่สวีเดน ซึ่งแต่เวลาเราไปพักนะเราไปพักที่โรงแรม ice hotel นะแต่เรานอนห้องอุ่น
ครับ
เพราะว่าถ้าจะเอาไปนอนในห้องน้ำแข็งเนี่ยผมว่าเรา
ไม่สบายแน่
<coughs> มันไม่สะดวกสบายพอคิดดูดิว่าเราต้องนอนแบบบนน้ำแข็งหนาวห่มผ้าห่มหนาๆจะลุกไปห้องน้ำกลางดึกทีต้องคิดแล้วคิดอีกอ่ะเพราะว่าพื้นก็เป็นน้ำแข็งต้องใส่รองเท้าต้องอะไรต่ออะไรมันมันไม่สะดวกสบายแต่ว่า
หนาว
มันเป็นอะไรที่แปลกตาสวยงาม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าน่าไปเที่ยวนะครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็คงพาไปเที่ยวที่โรงแรมน้ำแข็งที่นี่ แล้วก็ไปชมพิไปชมแสงเหนือตามที่ต่างๆในยุโรป ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ไล่ตั้งแต่มูร์มัง
ครับ
ซึ่งจริงรัสเซียก็หนึ่งในประเทศในยุโรปนั่นแหละ แต่มันมาอยู่โซนใกล้เอเชีย
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นนอร์เวย์ สวีเดน ไอซ์แลนด์ กรีนแลนด์โอ้วันเดียวเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงเราพาไปแล้วเที่ยวห้าประเทศ
ครับ ขั้วโลกเหนือหมดแล้ว นี่ผมจะถามคุณวิเทียนก็คือว่า
ทางซีกโลกเหนือ
อย่างผมเนี่ยเคยไปเฉพาะที่เมอร์มัง และเมอร์มังเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะใช้คำว่าล่าแสงเหนือ
ครับ
คำว่าล่าแสงเหนือคือว่า พอสักสามทุ่มเนี่ยเราต้องนั่งรถบัส
เราต้องนั่งรถวิ่งตามไป
ออกไปในทุ่งหิมะ
ครับ
เพื่อไปตามดูว่ามันมีแสงเหนือที่ไหนนะ
อ่า
ถ้าไม่เห็นตอนรอบสามทุ่มก็ไปรอบหกทุ่ม
ครับ
หรือไม่ก็ตีสาม
ครับ
นะ มันใช้คำว่าล่า
ครับ
แต่เท่าที่ฟังคุณวิเทียนหมายว่าถ้าไปที่อื่นเนี่ยมันมาเลย มันมาแต่หัววันเลย ผมก็เลยจะถามว่าแบบไปเมอร์มังเนี่ยมันสนุกกว่าไหม มันลุ้นกว่าไหม
เออ มันลุ้นแต่ว่าคนทำทัวร์อย่างเราเนี่ยเราเราไม่อยากลุ้น
ไม่ต้องลุ้น
เพราะเราเรากลัวไม่เห็นแล้วมันขายหน้า <laughs> แล้วมันจะหาว่าโหมากับคุณวิทยเยนไม่ใช่ตัวโชคดีนี่นะ แต่ว่าเมืองเหล่านั้นเนี่ยมันไม่แทบไม่ต้องลุ้นเลย แม้แต่ Tromso ที่บอกถึงนะครับเราก็นั่งรถไปล่าแสงเหนือนะ
อืมอืม
เรานั่งรถบัสไปล่าแสงเหนือเสร็จแล้วเราก็ไปเห็นแสงเหนือสวยงามมากกลับมานอนโรงแรม
ฮ่า
วันรุ่งขึ้นเรานอน Tromso อีกคืนหนึ่ง เราเดินไปทานอาหารกลางร้านใกล้โรงแรม อ้าวเดินเดินอยู่เห็นแสงเหนือมันขึ้นตรงนั้นเฉยเลย <laughs> ซึ่ง มันก็จะต่างจากจากมูร์มังตรงนี้แหละ มูร์มังเนี่ยมันมันต้องออกไปตามล่า ก็จะเป็นความสนุกอย่างหนึ่ง แต่เมืองในยุโรปส่วนใหญ่ที่ผมพูดถึงเหล่านี้เนี่ย แสงเหนือมันมาล่าเรา
ครับ แต่ผมกำลังจะบอกกับท่านผู้ชมว่าไปเมอร์มังเนี่ยราคามันถูก
ยิ่งประเทศยิ่งไปยากยิ่งแพง
ครับ
อย่างกรีนแลนด์นี่มันไปยากมากก็จะแพงกว่าที่อื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนถึงได้นิยมไปที่รัสเซียไปที่เมอร์มัง เพราะว่าราคามันถูก
ครับ
แล้วก็สามารถได้เที่ยวมอสโกได้เที่ยวเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้นะฮะ
น่ ครับ
แต่ว่าจะแนะนำท่านว่าให้ดูทัวร์ที่ที่ไปนอนที่เมอร์มังสองคืน เมอร์มังคืนเดียวเนี่ยคือถ้าไม่เห็นคือไม่เห็นเลย
ครับ
แล้วจะ upset มากคือเศร้ามาก
ครับ ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยให้เลือกทัวร์ที่ไปนอนเมอร์มังสองคืน
ครับ
ซึ่งก็คือ
ของ Around the World ใช่ไหม <laughs> เพราะคือที่อื่นเนี่ยเขาไปนอนประมาณสั้นไง มันก็แบบใช่ไหมแต่ว่า
คือเราไปเนี่ยเราเศร้าใจมากเวลาที่เราเห็นคณะอื่นไปแล้วเขาไม่เห็นนะฮะในคืนแรกเนี่ยแต่พวกเราอ่ะ
แต่เรายังอยู่อีกคืนหนึ่ง
เรามีอีกคืนหนึ่งและส่วนใหญ่
แล้วเราได้เห็น
แล้วเราเห็นนะถ้าโชคดีก็คือเห็นสองคืน
ฮะ
ที่โชคร้ายที่สุดที่เคยมีมาคือว่าไม่เห็นคืนหนึ่งแต่เห็นอีกคืนหนึ่ง
ใช่
แต่ก็ถือว่าได้เห็นแล้วแล้วก็สบายใจ
ครับ
นะถ้าใครไปไม่เห็นกลับมาก็เศร้าใจเพราะว่าตั้งใจจะไปดูแสงเหนือ แต่ไปนอนแค่คืนเดียวเนี่ยมันไม่เห็นนะ
ฮะ ครับ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า แสงเหนือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ เราไม่สามารถ
เราจะเห็นหมายเหตุเล็ก
เราไม่สามารถการันตีได้ว่าจะเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเท่าที่เราจัดมาเนี่ยเราเห็นแทบทุกครั้งนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องพูดเล็กๆไว้ว่า
ๆครับ ต้องมี
การซื้อทัวร์ล่าแสงเหนือมีความเสี่ยง
กาดอกจันเป็นความเสี่ยง
<laughs> นะครับ ก็ก่อนจบรายการนะครับ ทุเรียนฮาลาบาลา ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วของฤดูทุเรียนของประเทศไทยนะครับ สั่งซื้อได้ นอกจากนั้นเนี่ยขนมไหว้พระจันทร์ ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้เทศกาลไหว้พระจันทร์
ครับ
สั่งซื้อขนมไหว้พระจันทร์มังกรทองกับเรานะครับ
และส้มโอทับทิมสยามจากปากพนัง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายรายการของเราเนี่ยเปลี่ยนเวลาใหม่
ครับ
นะฮะ เป็นเสาร์กับอาทิตย์
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับวันละครึ่งชั่วโมงแต่ว่าให้ท่านได้ดูสองวัน
ครับ ผมคุณเกิงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ